และดีใจครับที่เราได้เข้ามาที่เรณูนคร แล้วก็ได้เรณูนคร เป็น สโมสรที่ 64 นะครับ สโมสรไลออนเรณูนคร 2022 เป็นสโมสรที่ 64 และเป็นสโมสร ที่ 4 ที่ผมขึ้นมาเป็นผู้ว่าและได้เดินทางมาสถาปนา เปิดสโมสรในวันนี้ ต้องขอขอบคุณท่านว่าที่ นายกก่อตั้ง ท่านรัตนาพรคงพรม และมวลสมาชิก ในสโมสร เรณูนคร 2022 ต้องขอขอบคุณ คุณพี่ประภาพรนวลตาไลออนประภาพรนวลตาครับที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงจัดให้วันนี้เราได้ทำการสถาปนาเพิ่มสโมสรในภาค 310E ขึ้นมาอีกหนึ่งสโมสร ถึงแม้ว่าในจังหวัดนครพนมจะมีสโมสรที่อยู่ในพื้นที่แล้ว3สโมสร แต่น้องใหม่ของเราก็มีขึ้นมาในจังหวัดนครพนมเป็นสโมสรที่ 4 ฝากเรียนท่าน มวลสมาชิกสโมสรในนครพนมอีก3สโมสร ช่วยดูแล เอาอกเอาใจเห็นใจ ให้คำแนะนำต่างๆกับสโมสรน้องใหม่ถือเป็นสโมสรที่ 64 ของภาค 310E กับผม ต้องขอชี้แจงท่านว่าที่นายกก่อตั้งนิดนึงครับว่าสมัยหนุ่มๆไม่ใช่มาชอบสาวที่นี่ครับ <laughs> พอดีเลดี้มาด้วย สมัยหนุ่มๆเนี่ยมากับเพื่อนนะครับเพื่อนเนี่ยเขามีคุณพ่อกับคุณแม่คุณแม่เป็นคนเรณูนครคุณแม่เขาเปิดร้านค้าขายผ้าพื้นเมืองผ้าพื้นเมืองนะครับตอนนั้นเราหนุ่มๆเราเข้าไปในร้านเขาชื่อร้านแสงอุปกรณ์เราก็ไปเห็นรูปคุณแม่ของเขาเป็นนางงามเรณูนครใส่ชุดนางงามครับเราก็ถามเพื่อนว่าโอ้พ่อนายนี่เยี่ยมมากเลยมาเป็นลูกเขยของเรณูนครมาจีบสาวเรณูนครไม่ใช่สาวธรรมดาเป็นนางงามของเรณูนคร ปัจจุบันท่านเสียไปแล้วครับผมเข้ามาเนี่ยตอนท่านยังมีชีวิตอยู่ผมจะเรียกว่านารันนะครับนารัน ก็เป็นลูกสะใภ้ของคนโคราชนะครับปัจจุบันนารันก็มีทายาทสืบสกุลไว้2ท่านเป็นผู้ชายทั้งคู่นะครับคนโตก็ยังทำมาหากินอยู่ที่นครศรีมาซึ่งผมเจอเมื่อไรผมก็เรียกน้องตีนะครับส่วนน้องชายของน้องตีก็ชื่อน้องตุ๊น้องตุ๊เนี่ย แกก็จะมีลูกอีก3คนลูกของแก3คนเนี่ยผู้หญิงก็ตอนนี้ก็เป็นดาราอยู่ช่อง3นะครับเล่นละครออกอากาศตอนช่อง3ตอนนี้ก็ยังออกอยู่ครับนะครับผมต้องชี้แจง แก้ไขข่าวนิดนึงว่าผมมีเพื่อนสนิทเพื่อนรัก <laughs> แล้วเผอิญว่า เขามาได้คุณพ่อของเขามาเป็นลูกเขยอยู่ที่เรณูนครนี่นะครับท่านนายก ผมว่าเรณูนครเนี่ย
เชิญมาก่อน
ไม่ใช่ไม่มีจุดขายนะครับข้อแรกอากาศดีครับเราเข้ามาที่เรณูนครเนี่ยเราสัมผัสได้ถึงโอโซนอากาศนะครับข้อที่สองมีชุดผ้าพื้นเมืองที่เป็นเอกลักษณ์ของเรณูนคร
ค่อยเชิญทำพิธี เปิดเพลงเข้ามาเลย
ข้อที่สามเราเข้ามาเมื่อเดือนที่แล้วเราเห็นการฟ้อนรำของเรณูนครซึ่งเป็นเอกลักษณ์
เดี๋ยว
ชื่นชมครับนะครับ ก็ ดีใจครับที่เราได้เพิ่มมือเพิ่มไม้ของผู้ให้ อย่างที่ท่านนายกท่านกล่าวว่าวันนี้